โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ TOPZAA GAMER ตอนนี้อยู่ในเกม NARUTO Ultimate Ninja Storm 4 ใน Boruto Road to Boruto นะครับ ตอนนี้อยู่ใน part ที่ 4 แล้วนะครับ เพิ่งหลังจากเราเสร็จภารกิจชิโนไป เราจะไปนี่เลย เทนเทนนะครับ พบอิโนจิน โอเค ที่ประตูโคโนฮะ โอเค เรามาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะ ที่เราทำ quest เสร็จไป quest สอบ มา ไปที่หน้าประตู ไปหน้าประตูไปหน้าประตู หน้าประตูไหนวะ ประตูบ้านทำไมเฮียประตูบ้าน โอเค เดี๋ยวเราเดินไปประตูบ้านนะครับ แล้วผมเพิ่งขายพวกอุปกรณ์ไปหมดเลย เพราะผมไปซื้อ costume เล่นน็อกไอเล่นโหมดต่อสู้มานะครับ ก็เลยไปซื้อพวกตัวละครหมดเลย ต้องมานั่งเก็บใหม่หมด โอเค เดินเดินต่อยไปเรื่อย เจอแล้วต้องเดินต่อยฮะ กูเสิร์ฟไปขายทิ้งหมด ผมเงินมันไม่มีนะครับ ตอนนี้เงินผมเท่าไหร่ละ5 ล้านเรียวนะครับ ขายไปประมาณ3 ล้านเรียว หมดตูด ขายพวกเงินพวกอะไรหมดเลย เนี่ยแล้วเก็บใหม่ เนี่ยเจอแล้ว ชิกาไดอิกับอิโนจิน โอเค เอ้าโบรุโตะ ชิกาไดอิมายืนทำอะไรตรงนี้ เนี่ยยามานากะ อิโนจินช่วยปรับการสอบจูนิน ถึงจะรู้สึกขี้เกียจก็เถอะไอ้เหี้ยพูดเหมือนพ่อเลยสัตว์รู้สึกขี้เกียจ ปรับการสอบใหม่เหรอ พวกนายก็โดนจับให้มาทำข้อสอบ โอเค ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ฮะพวกมันเหมือนไม่รู้เรื่องนะ สอบข้อเขียนเอ้า ไม่ได้ถูกคูชิโนะจับตัวได้เหรอ ไม่ได้ถูกจับตัวซะหน่อย เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น ให้มาช่วยฉันอะมาแล้วเทนเทนไอ้ยะ นี่คือคนที่ตอนแข่งชิงธงสินะใหญ่นี่ เพราะว่าไอ้โหมดฟรีต่อไอ้ต่อโหมดต่อสู้มันผมต้องมันมีตัวละครไอ้พวกเดอะลาสพวกไอ้รถทูบูโรโตะด้วยนะครับ มันอยากได้ชุดพวกนั้นเราก็ต้องมาเล่นพวกนี้แทนนะครับ คุณคือคนที่เป็นกรรมการคุมสอบเมื่อตอนแข่งชิงธงคุณเทนเทน ต้องรักษามารยาทให้ดีๆนะ <coughs> ทำไมผู้หญิงบ้านเรานี่มีแต่พวกนิสัยแก่งๆเต็มไปหมดเลย คุณเทนเทนผมมาแบบนี้ก็หมายความว่าเรื่องพวกคุณพวกชิคาไดอิช่วยทำอยู่ก็คือก็ต้องช่วยแข่งแง่อยู่แล้วสิ ผลลัพธ์การสอบในคราวก่อนสรุปว่าระดับความยากของการแข่งชิงธงได้สินะพวกนั้นโอเค อย่างนี้เองเหรอ และพวกสถิติที่เราทำไว้เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ แม้เรื่องนั้นน่ะสถิติของพวกเธอมันดีกว่าที่ฉันคาดไว้น่ะสิ ระดับความยากแบบใหม่มันก็จะโอเคจริงๆหรือเปล่าหรือต้องทีตรวจสอบอีกสักหน่อยละกันขอโทษครับที่ทำสถิติเอาไว้ไปอ้างอิงไม่ได้ ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันกลับตกใจเสียมากกว่าเพราะการประสานงานของพวกเธอเยี่ยมยอดมากเลย คุณพ่อกับคุณแม่ของพวกเธอก็ว่าสุดยอดแล้วแต่พวกลูก รุ่นลูกชายอย่างพวกเธอก็ดูแลตั้งความหวังได้เลยนี่นา ทีมคุณฮามารุต้องเหนือกว่าอยู่แล้วแหละ โอเคอันนี้น่าจะให้วิ่งนะครับน่าจะให้เราไปวิ่งแล้วกัน ผู้เห็นว่าจิมไปช่วยกันเตรียมจัด สอบชิงธงตามคำขอของเทนเทนสถิติทั้งสองยอดเยี่ยมมากจนเทนเทนถึงกับเอ่ยปากชมมาบุรุโตะได้ยินแบบนั้นก็เลยมาเลยสัตว์แสดงความยอดเยี่ยมของพวกเราให้เห็นกันไปเลย อันนี้น่าจะเล่นชิงธงเหมือนในภารกิจหลักเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ชิคาไดที่สุดยอดหรอกนี่อวดซะแล้วออกลูกอวดไอ้แบบไปเวอวดซะแล้วทีมคนฮามารุเองก็ผ่านการชิงธงได้แบบง่ายๆเลยนี่นะสถิติของพวกเขาได้ชนะแบบง่ายๆอยู่แล้ว เกิดขึ้นอยากแข่งกับพวกเราขึ้นมาเนี่ย เป็นพวกที่ยุ่งยากชะมัดไอ้เหี้ยจะแสดงความสุดยอดของเราดูไม่จำเป็นต้องแข่งกันก็ได้นะ รอดูก่อนเถอะไอ้เหี้ยไปซะแล้ว สงสัยเราต้องไปรวมไอ้นั่นปะไปรวมแก๊งนี้มาแล้วรวมแก๊ง แล้ว จบรู้สึกแพ้ขึ้นมาเลย เกลียดพวกการพ่ายแพ้เอาเรื่องเลยสินะ เพราะไงต้องติดกันอะไรอีกโอเค นายเนี่ยแต่ไม่ได้ไฟ คนเรื่องแปลกๆนี่นะ เอาหน้าไม่เห็นเป็นไรเลยมันช่วยกันแสดงพลังของพวกเราเห็นกันเถอะขอร้องละ คราวนี้เป็นเด็กเอาแต่ใจไปซะแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าเป็นเวอวดซะแล้วไอ้เหี้ย หมอนั่นน่ะไม่เคยอยู่นิ่งเลยเนาะ เข้าใจแล้วเอาเถอะถือเป็นการฝึกที่ดีด้วย ถ้าคุณเทนเทนเห็นบอกโอเคก็ลองดูสักครั้งเลยเป็นล่า
オッケー。
ทางนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกต้องการข้อมูลทีมอื่นอยู่พอดีเลย ไอ้เหี้ยได้พอได้ผลพลอยได้ซะงั้นอ่ะ เขาเก็บพวกข้อมูลแบบการสอบรอบหน้าอยู่นะครับ เลยไปโอเคจะบอกว่าอย่าประมาทอย่างนั้นสินะงั้นเริ่มแข่งชิงธงกันเลยน่าจะเหมือนเดิม ถ้าใครเคยดูหรือเคยเล่นมันน่าจะเหมือน อัน
それじゃあ
ใน quest แรกๆเลยนะครับโอเคเริ่มเลย ต้องเก็บไปได้300จัดไป
ゴールデンフラッグ
ทองปรากฏขึ้นแต่ไม่รู้ปรากฏตรงไหน
ゴールデンフラッグの
ณทางเหนือของหมู่บ้าน
あるよ。
โอเค
時間をオーバーすると消えちゃうから。
ฝั่งนี้เยอะกว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บฝั่งนี้ก่อน
ゴールデンフラッグの配置場所
เราจะออกฝั่งไหนดีวะ
4つの
โอ้ตรงนี้ก็เยอะ
その4つ素早く
ตรงนี้มีที่เก็บด้วยมั้งเนี่ยที่เก็บ
ゴールデンフラッグのありかを示すヒントを送るわよ。
ก็เรื่อยๆแหละทางนั้นอะ ไปด้วยสวยไร้ทิติได้ทิติเยี่ยอะไรเย็ดแม่ยังไม่ถึง1/3เลยสัส ไอ้ได้มานิดเดียวเองยังไม่ถึง30โอ้ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ100 เท่าอ่ะ
ヒントをもとに
แถวนี้ไม่มีเลยว่ะ
迅速に手に入れてみなさい。
มันอยู่ทางเหนือเดี๋ยวผมเก็บแถวหน้านี้ให้หมดก่อน โอเคเก็บแถวหน้านี้ให้หมดเก็บให้ได้50ผืนอ่ะเก็บเกิน50ผืนแล้วนี่ว่ะ เราไล่เก็บตรงนี้หมดก่อนนะครับลงไปก่อน เพราะว่ามันต้องวิ่งไม่หยุดไงแล้วเราต้องแบบ คำใบ้แรก
ヒントを送るわね。
ทางเหนือมันตรงไหนอ๋อมันมี quest บอกนี่ไปดิรออะไรอ่ะทางเหนือก็จัดดิ น่าจะอยู่แถวคฤหาสน์ไอของนารูโตะนะครับแถวไอ้นั่นโคคังเงะอุ้ยตรงนี้ถ้าเก็บหมดนี่ฮาเลยเนี่ยปั๊บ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  ไม่เป็นไร <laughs> กูวนได้ไม่เป็นไรนี่ไง เจอแล้วอันแรกปั๊บ เยส โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราดูคำใบ้2ไหมไม่มีคำใบ้นั่นเดี๋ยวเราไปตรงแถวสุสานปะไปด้านขวาดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านขวานะครับปั๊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 บเก็บไว้หมด ตรงนี้มีไหม น่าจะไม่มีละ ต้องเลยอีก ปึ๊บย้อนนิดนึงโอ้โหเยี่ยไม่ตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน ทองปรากฏขึ้นณตะวันออก
どこでしょう。
ตะวันตกของหมู่บ้าน ทางไหนตะวันตกมึงอะ เหนือใต้ ใต้ออกตกฝั่งนี้ดิฝั่งไหนระหว่างฝั่งหนึ่งอะ มารุโตะ มีอะไรเหรอ ฉันได้ธงทองมาแล้วไอ้เหี้ยมิสกิได้ธงทองกันแต่โคตรสวย สวยได้รับโบนัสเพิ่มนะครับแต่มันน้อยไป
ゴールデンフラッグのありかを示すヒントを送るわよ。
แต่ว่าเรามาเอาไอ้พวกนี้ก่อน ตาจะมองเห็นน้ำไหลลิน ตรงไหนมีน้ำไหลลินมึงไอ้เหี้ย200แล้วป่ะ มันโดดไม่ได้เนี่ย รอโดดอยู่นะครับ
ヒントをもとに迅速にフラッグを手に入れてみ。
รับถอยหลัง40วิผู้เด็กน้อยเดินเล่นโอเคต้องสวนแน่นอน ต้องสวนแน่เลยเดี๋ยวนะ พวกเด็กน้อยเพลินกับการเล่นสวนนี่ไงสวนหย่อมตรงนั้นไงที่เราเคยไปรับ quest อะครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป28วิไม่รู้ทันป่ะ ทันมั้งเนี่ยได้เราได้น่าจะได้พอดีเลยถ้าเราจบอันเนี้ยเดี๋ยวเราเดินไปตรงสวนนั้นพอดี ต้องเดินย้อนต้องวิ่งย้อนกลับไปเฮ้ยเอ้ยโอเคเราเก็บไปเรื่อยนะครับมันจะได้แบบปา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 บโอเคตรงนี้สวยหมดเลยเหลือ100วิ เหลือประมาณ1 นาทีครึ่งครับ วิ่งได้แค่นี้เองไงเหี้ยช้าจัด เราจะไปดูตรงสวนกัน เราวิ่งตรงนี้เลยนี่ใช่ใช่ถ้าเราออกตรงนี้เราวิ่งตรงได้เลยนะครับนี่ เราออกตรงนี้แล้วเราวิ่งยาวไปนู่นเลยถึงเลยนะครับ มีเปล่าไม่รู้นะต้องรอดู ไหนอ่ะ อ้าวเหี้ยเพื่อนเก็บธงได้ กูยังเก็บไม่ได้เลยฮัลโหล ตรงนี้ก็ไม่น่าวิ่งเร็วไป เก็บ ไอ้เหี้ยเหลือ1 นาที ไม่เหลือแล้วอ่ะเมื่อกี้มีข้างบนแต่ผมเดินเลยมาแล้วนะครับไม่เป็นไร ทองปรากฏขึ้น ทางเหนือของหมู่บ้านน่าจะที่เดิมปะ เดี๋ยวผมลองน่าจะทันอยู่นาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมลองนี้ก่อน โอเคทางนั้นเป็นไงนะโมโรโตะ ไรที่ติเฮียอะไรกูเล่นมึงเนี่ยกูหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปทางเหนือไหม สุดท้ายแล้ว
フラッグのありかを示すヒント。
โอเคธงพอๆกันนี่เลยเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าหมู่บ้านกัน ไปดูตรงที่เดิมน่าจะมี เย้ยทันปะวะ40 วิ มันไม่มีแล้วนะข้างบนมีปะเดี๋ยวเราวิ่งไปดูข้างบนไหมไหนๆก็ไอ้นี่ละไหนๆก็พลาดแล้วแล้วเราวิ่งไปดูข้างบนไหม
迅速にフラッグを手に入れてみなさい。
โอ้มันล็อกมาเลยนี่นะ ไอ้เหี้ย กินหอมเย้ายวนที่ไหนวะเนี่ย หน้าหมู่บ้านเราแวะมายังวะ ไม่ทันแล้วแหละ15 วิน่าจะจบแล้วนอกจากว่าพวกไอ้มิสกิมันเก็บได้ เนี่ยมันมีบอกไอ้เหี้ยแต่มันไม่ทัน จะบอกนะว่าในร้านอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทันว่ะไอ้เหี้ยวินาทีสุดท้ายเย็ดเคโคตรพีกว่ะ ไอ้เหี้ยเหลือเวลา0 จุด ไม่เหลือแบบ0 วิอ่ะไอ้เหี้ยได้มาเฉยเลยไอ้สัตว์ดีนะฟุกวิ่งย้อนกลับมาเกือบตายเย็ดเป็ด โคตรฟุกเลยกูนี่มันอัจฉริยะด้านเกมจริงเลย งงนี่ชนะงง อัดแล้วครับน้องชโยเยี่ยมเลย ถึงอย่างนั้น เธอก็เอาจริงเต็มที่นะสลัดะ ก็ไหนๆแล้วทำสถิติหน่อยจริงไหมมิสกิทำสถิติจากอันเก่า อันเก่ามันก็เกือบตายนะครับอันเก่า ได้อะไร290มั้งไอ้เหี้ยแล้วแม่งเหลือวินาทีสุดท้ายเหี้ยสลัดะแม่งได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ธงมาดีได้ธงทองมาดีฟุกอันนี้เป็นตาเราเองเราก็ได้ธงได้กลับมา20แต้มก็ได้จากอันเก่าเยอะนะ ประมาณได้จากอันเก่าประมาณ20ธง21ธง อุตส่าห์ กำลังบรรยากาศคึกคักได้ที่ไปก่อนถ้าจะดีโอเค อาจจะเป็นสถิติเกทับอยู่เป็นสถิติพวกเราสองคนช่วยกันทำก็ได้นะ แต่ว่ามันฮุบโบรุโตะไว้เว้ยไม่นั้นโบรุโตะมันจะเอาชนะหมดเลยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรขี้อวดเลยแต่ มันได้ใครวะเนี่ย น่าจะได้พ่อตอนเด็กละมั้ง โอเค จบปะ โอเคนะครับผมของเทนเทนก็น่าจะจบเดี๋ยวผมดูว่าจบไหม สอบชิงธง โอเคครับผมของเทนเทนจบไปแล้วเดี๋ยว part หน้าเราไปดูซากุระกับ อีก part หนึ่งก็ไปดู ล็อกลีกันนะครับ part นี้เทนเทนจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับบ๊ายบาย